ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
พี่ฝน
อะไรพี่ฝ้าย
ฝันมันล้างรถเป็นชั่วโมงแล้ววะ
ใช่ดิแล้วก็จัดอะไรก็ไม่รู้เป็นชั่วโมงนานมากเลยอะ
เออนั่นเลยดินี่นั่งนั่งอยู่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
อย่าแอบแอบดูนะคะแอบดูนะคะ
เปิดเข้าเปิดออกอยู่นั่นแหละไม่เสร็จสักที
เปิดไปฝั่งนู้นทีฝั่งนี้ทีฝั่งนั้นที
พี่ฝ้ายว่านะเดี๋ยวรอให้มันจัดรถเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอากุญแจรถมันอะแอบเอากุญแจรถฝันอะแล้วไปรื้อดูซิว่าข้างในมันมีอะไร
ใช่เห็นแบบว่าโอ้โหทะนุถนอมมากเลยอะแบบ
ตั้งแต่เช้าอะ
เออเนี่ย
เนี่ย
สิบ สิบเอ็ดโมง
นี่สิบโมงกว่า
สิบโมงกว่าแล้วอะ
ยังไม่เสร็จ
แล้วแบบว่าเปิดไปฝั่งนู้นทีปิดฝั่งนู้นทีฝั่งนั้นที
เออเปิดเปิดท้ายเปิดเดินเดินเปิดไม่ทุกประตูอ่ะ
ยังไงอะเราล้างรถนะชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วใช่ไหมพี่ฝ้าย
ใช่ปกติก็คือแบบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่ะไม่ต้องมานั่งอะไรขนาด
เออ นี่แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิอยู่ข้างล่างอะเป็นชั่วโมงอะนะ
หวานเสร็จยังเนี่ย ล้างรถเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอล่ะ
เสร็จแล้วก็เหลือเก็บของนิดหน่อย
นิดหน่อยรอไปสองชั่วโมง
นิดหน่อย นี่นิดหน่อยจนจะหิวข้าวกลางวันแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยนี่คือออกมานั่งรอของนะเพราะพี่ฝ้ายอะสั่งของไว้ใช่ไหมเออก็เลยนั่งรอ
อ่า
ก็อย่าเห็นมันเขาเปิดออกเป็นสิบชั่วโมงเนี่ยอยู่เงี้ย
เนี่ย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  เดี๋ยวเราตามแผนกันเลยดีกว่า
ขวานเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อันนั้นจะไปไหนนะ
เอาก็ลุงศักดิ์เรียกให้ไปช่วยยกของแป๊บนึง
อ๋อเหรอ
ตามไปดู
หาจังหวะ ไปไหน นี่พี่ฝน
ไป
เดี๋ยวเรารอรอจังหวะให้ฝันไปหลังบ้านก่อน
อืมเห็นว่ามันจะไปซักผ้าต่อนี่
ใช่ใช่ใช่ยกของช่วยใช่ไหม
อ่าอ่า
ของยกของเสร็จมันน่าจะไปซักผ้าต่อแหละวันนี้
ไปแล้วไปแล้วไป
เราเริ่มจากข้างหน้าก่อน
อ่า
ล้างขัดเงาลืมลืมล้างล้อป่ะเนี่ย
ขัดเงาแบบว่า ไม่ลืมขัดเงาลืมขัดเงา
แต่เดี๋ยวก่อนรอยอะไรเต็มไปหมดเลย
อ้าวไม่รู้เหรอฝันเฉี่ยวง่าย
ชนทุกอย่าง
มือใหม่หัดขับค่ะไม่ใหม่แล้วนะหลายปีแล้วนะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห
ถึงขั้นเอาชักกี้มาวางไว้ข้างใน
พี่ฝ้ายไปอยู่ฝั่งนู้นสิไปดูซิว่ามันทำไมถึงต้องชักกี้อย่างนั้น
เป็นเอามาก
สงสัยเดินทางไปด้วยไง โอ้ดูสิ
เรียบเรียบร้อยขัดมันเงาวับ
อ่า เงาวับเลยนะคะเนี่ยดูสิ
เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในพี่ฝน
อ่า
ดูดิเมื่อกี้มีมีอะไรเออมีคัตเตอร์ด้วยสาม
เรียบร้อยนะคะเรียบร้อย
ไม่มีอะไรว่ะ มันจัดเป็นชั่วงมีอันเนี้ย
อืม
ดูเบาะหลังเบาะหลัง
อ่าบอลหลังโอ้โห
จ้า ยังจะมีเออเอาไว้ให้คนข้างหลังพัดหรอ
พี่ พี่ฝ้ายอันนี้คืออะไรอ่ะพัดเหรอ
อันนี้คือพัดที่เขาทำแจกในงานคอน
โอ
ได้ตอนงานคอนอันนี้เป็นยองแจ
้ โอ้ยกลัวข้างหลังร้อนก็เลยต้องเอาพัดให้ว่างั้นเถอะ
อ๋อแต่เขาสะอาดเนาะรถเขาสะอาดมากเลยเนาะ
เออแล้วสะอาดเห็นปะ
ไปดูท้ายรถด้วยว่ะ
อ่าเนี่ยโหครึ่งวันได้ขนาดนี้นะคะ
แต่เช้าเลยปะ
แต่เช้าเลยอ่ะดูสิ
ตื่นมาแต่เช้าเพื่อสิ่งนี้เรามาดูท้ายรถกัน
แต่แดนแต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 น
เปิดไม่ขึ้นโอ้รอยขีดข่วนยังมีรอบเหมือนเราเหมือนเดิม
หมดเหมือนเดิมค่ะ
ป๊า
เฮ้ย
ด
อะไร อ่ะเต็มไปหมดเลยค่ะ
อันนี้หมอนผ้าห่มเออนางจะไปนอนเหรอคะ
เฮ้ยนี่ พี่ฝ้าย เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวจะกัด อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนี่ย
นี่นางพกไปทำงานด้วยเหรอคะ อ่ะกระบอง
หนักเป็นหนักมาก
โยโย่ไปจัดคอนเสิร์ตในรถเหรอคือว่างๆก็คือนั่งนั่งนั่งเปิดคอนเสิร์ตแล้วก็แบบโยโย่อย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
เออ เถอะถ้าอยู่ในที่นอนอ่ะอยู่ในห้องอ่ะกลัวพี่ฝ้ายไง
เออ
ก็เลยเก็บไว้ในรถปลอดภัยกว่าเปล่า
Okay.
นี่นี่นี่อันนี้ป้ายอันนี้เขาเรียกว่าป้ายโปรเจกต์ เวลามีคอนเขาก็จะมีป้ายแจกอันนี้อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์ที่แถมมาแน่เลยอะ
อ๋อ เอ้ยดูดิแฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยอ่ะ
โอ้ย ใช่ย่อยอันเนี้ยเป็น
มีอะไรอีกมีอะไรอีก โอ้โห
แจ็คสัน
โอ้โห ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะน่ะ
โอ้
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ของ official อ่ะ ชาร์จอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหมีทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์
เดี๋ยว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 
อะไรอะไรอะไร
พี่บอล การ์ดอัลบั้มอัลบั้มจ้าอุ้ยนางไม่ได้ซื้อบั้มเดียวด้วยนะ
โอ้โห
นางซื้อที่เป็นคอลเลกชันเลยจ้าดูสิ ดูโอ้โห
ทำไมเขาต้องใส่ถุงพลาสติกด้วยอ่ะ
คงกลัวยับมั้ง
โอ้โหยับ
นี่คงไม่ได้แกะเลยอะดูดิ
อลังการงานสร้างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอันนี้อันนี้มันถุงมันขาดอันนี้ก็เซเว่นทัวร์
อ่ะ
เป็นภาพ เป็นอัลบั้มภาพอ๋
Okay.
อ
พี่ฝ้ายเมื่อกี้พี่ฝ้ายรื้ออ่ะแล้วเรียงให้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวโดนนะ
แบม
มันยังไงพี่ฝ้าย
การแบม
พี่ฝ้ายไม่มีสิท่า
อุ้ย ก็เราไม่ได้สั่งไง
อ๋อเรียงให้เหมือนเดิมเลยนะเนี่ยเขารู้นะว่าเรารื้อรถเนี่ย
อันนี้โปสเตอร์
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูในนี้ก่อน
อันนี้คือเขาเขาพกไว้ในในรถทำไมเนี่ย
อันนี้หนักกว่า อันนี้หนักกว่า
เออ
ดูของ official จ้า
โหแบบว่า
อุ๊ยอันนึงไม่ใช่ถูกๆนะจ๊ะจะบอกให้เนี่ย
เออใครเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่ถามหน่อยราคากี่บาทพี่ไม่รู้พี่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้
เนี่ย บอกว่าจะซื้อทีพี่ฝ้ายยังเสียดายเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝ้ายพี่ฝันมาแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ก็
เร็วเก็บเก็บ เก็บ
เฮ้ยอะไรกัน
ทำอะไรรถเขา
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรได้ยินเสียงปิดประตูรถเนี่ยเนี่ยกุญแจหลักฐาน ไปทำอะไรมา
ก็จะไปเปิดเอาของ
เออลืมของไว้
ของอะไร
เหมือนยี่แมวบอกให้ลืมลืมของอะไรไม่รู้ว่า
ไม่มีเมื่อเช้าเพิ่งเก็บรถเสร็จจะมีอะไรล่ะ
เอาเหรอ
พี่ฝ้าย
ก็ไม่รู้ไงก็ก็
อันเนี้ยหนูไม่รู้เรื่องด้วยนะ
ไปลื้อทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆเนาะ
โอ้โหสภาพไม่เหมือนเด
พี่ฝ้ายิ
ม
ทำไมเก็บไม่เหมือนเดิมล่ะเขารู้มาแล้วเนี่ย
โอ้
ก็เขามาไวไง
เนี่ยสภาพไม่เหมือนเดิม
ก็แค่
ก็แค่อยากรู้ว่า
เลย
เออ
ข้างในรถพี่ฝันอะมีอะไร
เห็นจัดรถตั้งแต่เช้าไง
เออ
เราก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจัดอะไรนักหนา
โหแล้วทำไมทำไมต้องเอาตุ๊กตาไปนั่งเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ
เออ
เขาเรียกว่ามีเพื่อนร่วมทางที่ดี
อื
มัน
Okay.
ม
จะเดินทางด
แต่เดี๋ยวก่อนไอ้ที่สงสัยอะ
ี คืออะไร
ตุ๊กตายังไม่เท่าไหร่ อากระบงพกไปทำไม
อ้าวพี่ฝ้ายเกิดเหตุฉุกเฉินน้องมีประโยชน์นะจะบอกให้
มีประโยชน์ยังไงคะ
ฉุกเฉินกลางคืนรถดับอะไรเงี้ยโบก
โบก
ส่งแสงไฟให้เขารู้ว่ามันมีรถอยู่ตรงนี้นะ
โอ
ใช่เหรอฝัน
เออ้มันใช้ประโยชน์ได้นะเว้ย
ฉันนึกว่าเธอจะเอาไปเล่น
เนี่ยมีไฟกระพริบมีเล่มโอ้โห
เล่นคอน
อ่ะเปิดคอนเสิร์ตอยู่ในรถก็ได้ระหว่างรถติด
ฉันนึกว่า
สุดยอด
โอ้โหไม่เหตุที่เอาของมาไว้ในรถเพราะว่าเคยโดนแกล้งมาแล้วแล้วมันมีความเสี่ยงกับการที่ว่าถ้าเอาของไว้บนห้องนอน
อ๋อ แล้วไงคะ
แล้วเราไม่อยู่บ้าน
ยังไง
มันย่อมมีผู้บุกรุกพอมีผู้บุกรุกของมันก็จะหาย แล้วมันก็เกิดการแบบเฮ้ยหายไปไหนโอ้ไม่รู้ไม่รู้มันไม่ใช
เฮ้ยเราไม่เคยทำอย่างนั้นเนาะ
่
เออไม่เคยทำจริ
ใช่ไม่เคยทำเลย
ง
ทำไมต้องปากสั่นเสียงสูงด้วยล่ะ
โอ้ยเสียงสูงตรงไหนเนาะแต่แล้วแล้วเนี่ยนะถามหน่อยหมอนผมเสื้อกันหนาวนี่คือยังไงไปนอนเหรอ
ๆไปนอนกับใคร
อันนี้มันเป็นเสื้อกันยูวีไม่อันนี้มันเป็นเสื้อกัน
ไปนอนกับใคร
ยู วีแดดออกมันแรงแดดประเทศไทยก็รู้อยู่เราต้องมีพร้อมเสมอออกนอกพื้นที่เนี่ยเนี่ยใส่กันได้เลยเนี่ยเห็นไหม
อ่า
อ๋ออัน
กันยู วี
อันนี้ของอะไร
Okay.
เออกัน ยู วี ได้เลยเนี่ย
อันนี้ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
แล้วทำไมต้องเป็นสีเขียวด้วยอ่ะ
เออทำไมต้องเป็นสีเขียว
ฮะสีเขียวมันสวย
เอา
ตอนนึกว่านึกว่าสีอากาเซ่
นะ อ๋อ
ส่วนส่วนหมอนผ้าห่มเนี่ยคนมานั่งรถมันเมื่อยมันง่วงนอนอ่ะจะหัวกับหัวโขกกับกระจกมันก็ไม่ใช่ไงก็พิงไง
แต่แต่แต่ดูสภาพรถแล้วไม่น่าจะมีใครมานั่งด้วยนะ
ใช่เพราะว่ามีตุ๊กตาน่ะ
ดูดูดู
ดูสิโอ้
ดูสภาพ
รอยรอยแบบว่า
อันนั้นมันช่วงมือใหม่หัดขับ
มือใหม่หัดขับ
ตอนนี้ผู้ชำนาญการแล้ว
แล้วตอนนี้
อ๋อชำนาญการ
จริงว่าชำนาญการระดับไหน
อ่าระดับแบบเข้าซองได้โดยที่ไม่ต้องไปอะไรมากมาย
เอาง่ายๆนะถ้าบอกขวัญว่าเออไปไปแถวบางคูวัดฝันหลงจ้ะ ฝันหลงจ้ะถ้าจะมาบ้านกลับมาบ้านตัวเองฝันหลงจ้ะ
ไม่หลงเพราะเรามี จี พี เอส
อ๋อ
รถเรามี จีพี เอส เว้ย
ขนาดมี จี พีเอส
อ่า
นะจ๊ะกว่าจะถึง
ยังหลงอ่ะ
ยังหลงจ้ะ
ไม่หลงถ้าหลงมันจะไม่ถึงบ้าน
ถ้าไปบ้านฉันน่ะแกกลับ
เขาเรียกว่าอ้อม
แกไปไม่ถูกแน่นอน
ไม่เขาเรียกว่าเดินทางอ้อมเพื่อไปสำรวจพื้นที่ในประเทศไทย
อ๋อ
Okay.
เออ
โอเคโอเคโอเคงั้นงั้นงั้น งั้นเราเราจบจบแค่นี้พอ
โอเคค่ะ
เราจะไม่เราจะไม่ยุ่งรถกันเถอะเราไขข้อสงสัยแล้วว่าทำไมเธอถึงใช้เวลาในการ
เนี่ยมีพัดก็มีพัดรูปน้องเห็นปะร้อนร้อนๆอากาศร้อนร้อนๆอย่างเงี้ยพัดแล้วมันเย็นขึ้น
ล้างรถ เฮ้ยเฮ้ยเรา
เออเออเราเรา
เลยเห็นไหม
เออ
จบกันเถอะเราจบกันเถอะเราจบกันเถอะ
เราจบแล้วเราจบแล้วเราจบแล้วเราเราจะไม่เราไขข้อสงสัยแล้วว่าทำไมสองสามชั่วโมงเนี้ยเธอล้างรถนานมาก
อ่า
นั่นก็คือจัดของ official อยู่
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่มันเป็นของฟรี
แล้วถ้าใครนะคะ
แล้ว
เป็นสาวกอากาเซ่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่าง
อ่า
และอยากให้ไปเปิดรถของใครหรือห้องนอนใครหรืออะไรของใครอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ ตอนนี้พี่ฝ้ายพี่ฝันแล้วก็ฝนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Chic Chic Channel ด้วยนะคะ bye bye
บ๊ายบาย โอ้ยรถเต็มไปหมด